มาดูลูก
เผลอกด
อาจารย์ครับ มาเบิ้งนี่ครับ มาเบิ้งอันนี้กันครับ เรียกอาจารย์มานี่แป๊บนึง
เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ
พระยอดธง สองนี่ <coughs> สอง พระยอดธงอาจารย์จักรครับ ออก ปืนแตกแต่ลูกคาลำกล้อง
เฮ้ยปืนแตกเหรอ
ไม่รู้กัน
กดแล้ว
เนี่ย จะซูมไกลนี่คือถอยไปดิโหใกล้เกิน นี่หัวลูกปืนครับที่ยิงขนาด.38 ลูกโม่ครับ บทสรุปปืนแตกแต่ลูกคาลำกล้อง
รุ่นนี้
เนี่ยรุ่นนี้ พระยอดธงอาจารย์ประจักษ์
ก็ดังเลยดิ ไอ้ดั
รุ่นฉลองอุปชา
งเลยสิเนี่ยพวกโอ้โหเดี๋ยวไปถึงหาเลย
นี่ครับสภาพปืน <laughs> ยิงเสร็จแล้วปืนแบบนี้ ชิ้นส่วนเหลืออยู่อย่างนี้
เฮ้ยอย่างนี้มันอย่าให้กามันเห็นไหมนะ นะใช่ไหมมันเกิดวันนี้ไปถ่ายแม่งคนมาไหน
<laughs> นี่ครับสภาพปืน
จริงว่าล่ะ
ใช่
ดูได้สภาพปืนมันไม่รู้
ปืนกับโม่อยู่คนละที่ โอเค
เราอย่างนี้เราไปให้ใครดูได้เกิดนักข่าวมันขอไปใช้ชีพหายเลยใคร
สวยเลย
ไปสวยไม่